ติดตาม DR Zooom in กันนะฮะ ถ้าใครตามข่าวหุ้นต่างประเทศก็จะมีหนึ่งในข่าวใหญ่ก็คือเรื่องของ Netflix นะครับที่ประกาศเข้าซื้อ Warner Brothers เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการแบบ Big Size มากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่านะครับว่าประเมินเรื่องนี้กันยังไงนะครับ อัปเดตกันกับคุณพศุตม์ โถมนาการนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบล.ดาโอประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออขออภัยครับพอดีพี่บอยเสียงเบาเบา
ครับ ได้ยินไหมฮะ
ทีมงานปรับ
ฮัลโหลฮัลโหลเจนไหม เสียงยังเบาอยู่ไหม
เบาอยู่เลยครับ
เดี๋ยวทีมงานเร่งเสียงให้ผมหน่อย เดี๋ยวทีมงานเร่งเสียงให้ผมนะครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมปกติไหมครับ หรือว่าได้ยินยังไงคอมเมนต์มาบอกให้หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานแก้หน่อย พอได้ไหมพอได้ไหมโอเคไหม
อ่าโอเคครับดีแล้ว
ดีขึ้นอ่ะโอเค มาอัปเดตโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของเขากันดีกว่านะครับ Netflix เนี่ยที่ประกาศจะเข้าไปซื้อ Warner Brothers เนี่ยจะจบไม่จบยังไงยังไม่รู้เนี่ยนะครับ แต่เอาเอาโครงการนี้ก่อนน่าสนใจหรือไม่ยังไงในมุมของเราครับ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นดีลเดือดนะครับก็อัปเดตกันวันต่อวันเลยจนกระทั่งเมื่อคืนก็ยังมีอัปเดตอยู่นะครับคือต้องบอกว่าอ่าผมเรียงไทม์ไลน์ก่อนแล้วกันนะครับอ่า
อืม
Warner Brother เนี่ยที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะ Hero ดี ซี นะครับ Superman Batman Game of Thrones นะครับ
ครับ
Cartoon Network เนี่ยนะครับก็ประกาศพร้อมขายกิจการมาละตั้งแต่สักปลายเดือนตุลานะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ดีลกันหลายเจ้านะครับแต่ว่าคนที่ได้ดีลไปแต่คุยกับบอร์ดบริหารแล้วโอเคเนี่ยก็คือ Netflix นะครับซึ่งก็ไม่นานนี้เองนะครับวีคที่แล้วนี่เองใช้เงินสดแล้วก็มีการออกหุ้นเพิ่มด้วยนะสำหรับ
ครับ
Netflix นะครับซึ่งตรงนี้ก็คุยกันดีแล้วก็เหมือนจะจบนะครับก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าพออ่าสักไม่กี่วันต่อมาเนี่ยวงการฮอลลีวูดก็เริ่มจะปั่นป่วนนะครับมีทั้งหน่วยงานที่เป็นอ่าอารมณ์เหมือนสมาคมสมาพันธ์นักแสดงคนเขียนบทพวกนี้นะครับก็มาต่อต้านกันเพราะมองว่าดีลนี้จะทำลายวงการภาพยนตร์
ครับ อืม
นะครับเพราะว่า Netflix เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นขั้วตรงข้ามของโรงหนังมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่าใช่
นะครับแล้วถัดมาเนี่ยเอ่อก็เป็นโดนัลด์ทรัมป์เนาะที่ออกมาออกมาให้ความเห็นนะครับว่าดีลนี้อาจจะเข้าข่ายผูกขาดก็ได้อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับก็เป็นความเห็นหนึ่งของรัฐบาลนะครับหุ้นก็ไหลลงมาตั้งแต่สักช่วงที่ดีลกันแล้วนะครับจนถึงเมื่อวานนี้เลยนะครับก็คือ Paramount ที่เป็นคู่แข่งที่มาแย่งกัน bid ตั้งแต่ตอนแรกกับ Netflix เนี่ยครับก็เหมือนจะไม่จบนะครับก็มีการยื่นตัว
ครับ
bid เข้ามานะครับซึ่งเป็นแบบ hostile bid นะก็คือยื่นตรงถึงผู้บริถึงผู้ถือหุ้นเลยนะครับไม่ผ่านบอร์ดผู้บริหารเลยเลยนะครับไปส่งตรงไปให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาเลยว่าจะขายให้ใครดีนะครับซึ่งแน่นอนว่ายื่นแพงกว่า Netflix นะครับที่ประมาณสามสิบเหรียญต่อหุ้นนะครับแพงกว่า Netflix ประมาณสามเหรียญอ่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ แบบนี้เนี่ยทรงน่าจะจบยังไงครับ พอจะเดาออกยัง
คือที่จริงออกได้หลายท่านะครับ ถ้าผู้บริหารของ Netflix เนี่ยที่ดีลกันแต่แรกเนี่ยยังยังยังอยากอยู่กับ Netflix ยังเชื่อ Netflix อยู่อยากไปอยู่กับ Netflix เนี่ยนะครับเขาอาจจะเล่นท่าที่แบบอ่าอาจจะใช้
ครับ
poison pill นะครับก็คือสมมติว่าอ่า Paramount เข้ามานะครับจนถึงอ่า trigger point หนึ่งเนาะที่เป็นสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับเขาอาจจะเล่นว่าเอ้ยให้คนที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมของอ่า
อืม
Warner Brothers เนี่ยสามารถซื้อหุ้นเพิ่มทุนในราคาที่ถูกลงอาจจะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือให้ฟรีไปเลยไงครับก็ทำให้เกิด
ครับ
dilution อย่างแรง ก็ทำให้
อืม
Paramount ต้องใช้เงินมากกว่านี้นะครับเพื่อพยายามการกีดกันไม่ให้ Paramount เข้ามา อันนี้ก็อันหนึ่ง
อืม
หรือไม่ก็อาจจะใช้อ่าเรื่องของ Paramount เนี่ยที่ยื่นมาทีหลังเนี่ยนะครับไปคุยกับ Netflix เพิ่มนะว่าเอ้ยเรามาดีลอะไรกันเพิ่มได้ไหมพอดีอีกฝั่งหนึ่งให้ให้เงินที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็คงต้องยืดเยื้อไปอีกสักพักหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ที่จริงแล้ว Netflix เนี่ยตั้งใจจะซื้อแค่อ่าสองหน่วยธุรกิจก็คือ Streaming กับตัวสตูดิโอหนังนะครับไอ้เคเบิลทีวีเนี่ยไม่ได้จะยุ่งนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเอ่อกว่าที่ตัว Warner Brothers จะจะเอ่อจะแยกธุรกิจนี้ออกมาเนี่ยครับต้องรอกระบวนการเสร็จสิ้นก็คือนู่นเลยปีหน้าสองปีหน้าเลย
ครับ แบบนี้เนี่ยตลาดเขาตอบรับข่าวไปบ้างหรือยัง อย่างหุ้น Netflix เป็นยังไงบ้างครับช่วงที่ผ่านมา
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ หุ้น Netflix ก็ไหลลงมาตั้งแต่ตอนประกาศงบแล้วนะครับตอนนั้นวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ตรงกับวันที่เอ่อ Warner Brothers เนี่ยประกาศพร้อมขายกิจการพอดี
ครับ
นะครับ ก็หุ้นเนี่ยก็ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับถ้านับจากยอดเมื่อ
อืม
หก เดือนก่อนเนี่ยก็ลบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
แต่ว่าตลาดไม่ชอบ ไม่ชอบข่าวนี้
ใช่ครับ เพราะว่า
ใช้เงินเยอะไป
ส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อ Netflix เนี่ยยื่นยื่น bid ไปตอนแรกเนี่ยแพงกว่าราคาตลาดก็คือจ่ายแพงกว่า
อ๋อ ฮะ
นะครับ แล้วก็เกิด uncertainty มากมายนะว่าเอ้ยโอ้โห ควบรวม Warner Brothers เข้ามาเนี่ยจะทำให้ market share เนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแซง YouTube ไปอีกนะ ถ้านับจากอ่ายอดรับชมทีวีในสหรัฐอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะไปเข้าเรื่อง Antitrust ได้อย่างเงี้ยครับ มีทรัมป์ออกมาบอกว่าอาจจะมีปัญหาได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเทขายมาก่อน เพราะว่าอ่าอยากออกมาดูห่างๆนะ เรา wait and see ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยลงมา
อืม อืม แล้วนักลงทุนจะต้องมองยังไงดีครับ คือเข้าไปซื้อ Netflix โดยลุ้นให้ดีลมันล่มดีไหม มันจะเป็นโอกาสในการลงทุนในมุมนี้ได้ไหม
อา นะฮะ อันนี้ต้องมองสองฝั่งนะครับ ถ้าใครที่มองระยะสั้นเนี่ยเอออาจจะมองอย่างนั้นนะ ถ้าถ้าลุ้นว่าดีลล่มเอ้ยเออไม่ต้องจ่ายตังค์แพงแล้วนะครับ
ครับ
หุ้นอาจจะเด้งในระยะสั้นก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยทางบล.ดาโอเราก็มองว่าเอ้ยดีลนี้นะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อช่วงนี้ Netflix ก็มาเน้นเอ่อคอนเทนต์นะครับมากขึ้นอยู่แล้วนะ ลงทุนในคอนเทนต์เยอะขึ้น
ครับ
อย่างตัว K-pop Demon Hunters เนี่ยก็คือขึ้นอันดับหนึ่ง
อืม
Box Office เลยเป็นสถิติ
โอ้ดังมากนะ เออ
อ่าดังมากแซงทุกเรื่องเลย
ใช่
นะครับตรงนี้ ซึ่งเอ่อทางบล.เราเนี่ยก็ยังมองว่าโหมดที่สำคัญของ Netflix ที่พยายามเน้นมาโดยตลอดก็คือเรื่องคอนเทนต์ นะครับเอ่อ key ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจว่าจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ยก็คือคอนเทนต์
ครับ
นะครับถ้าคอนเทนต์ของ Netflix มันมันมันแข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าตัวเอง build ตัวเองหรือว่าเกิดจากอ่าไปควบรวมอ่าตัว Warner Brothers เข้ามาเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยคอนเทนต์มากขึ้นเขาก็มี pricing power มากขึ้นในระยะยาวนะครับซึ่งอ่าที่ผ่านมาเนี่ย Netflix ก็โตขึ้นเป็นหลักมาจากการปรับราคาไม่ใช่ฐานผู้ใช้
อืม
นะครับอืมนะครับตลาดก็คาดการณ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ growth ในอนาคต สาม ปีข้างหน้าเนี่ยหลักๆก็คือมาจากการการขึ้นราคา
อ่าฮะ แปลว่าถ้าสมมติดีลล่มระยะสั้นก็น่าจะดี ถ้าดีลไม่ล่มระยะยาวก็น่าจะดีด้วย
ใช่เป็นอย่างนั้นใช่
อืม แบบนี้เราให้คำแนะนำอ่าหรือว่ามีมุมมองยังไงบ้างอาจจะถึงเรียกเขาก็แนะนำเอามีมีมุมมองยังไง หรือว่านักลงทุนเนี่ยต้องคิดยังไงเวลาจะพิจารณาลงทุนตัวนี้
ครับก็เรามองจากปัจจุบันก่อนนะนะครับถ้าดูจากราคาตอนนี้เนี่ยโอ๊ยมันก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับตั้ง
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
นะครับมันก็จะแตกเป็นสองฝั่งนะครับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็อาจจะเริ่มมองถึงภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับว่าราคาเนี้ยก็น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าถึงแม้ว่า
ครับ
Netflix จะดีลล่มนะครับแต่เขาก็มีการจ่ายตัว break up fee ไปแค่ ห้าจุดแปด ล้านเพื่อป้องกันคู่แข่งไม่ให้มาดีลกับ Warner Brothers ไปได้อีกหลายปีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อันหนึ่งหรือว่าถึงว่าจะดีลสำเร็จนะเออระยะสั้นอาจจะ
อืม
cash flow อาจจะติดๆขัดๆหน่อย
ครับ
นะครับผู้บริหารบอกว่าเอ้ยกว่า synergy มันจะเริ่มออกผลเนี่ยก็คงต้องรอสักสองปีอ่านะครับซึ่งตรงนี้ก็คือมุมระยะยาวแล้วว่าเอ้ยถ้าเรา
อืม ครับ
bet ตรงนี้เนี่ยระยะยาวมันจะดีเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้แพงก็ได้อย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นสองมุมอืมก็เลือกได้เลยครับถ้าใครชอบระยะสั้นนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็เริ่มอาจจะทยอยสะสมได้นะทางบล.มองอย่างนี้
อืม ครับ อืม อืม
นะครับใครที่ความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยก็อาจจะต่อราคาได้ก็ไม่แย่นะครับตรงนี้ก็ยังยังพอลุ้นได้อยู่
โอเค แต่ถ้าดีลมันสำเร็จเนี่ย มันอาจจะลงต่อได้อีก อีกช่วงหนึ่งถูกไหม
อ่าใช่ก็อาจจะเป็นมุมนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็
อืม
price ว่าเอ้ยถ้าดีลได้เนี่ยอาจจะไม่ดีนะเพราะว่าที่ผ่านมาพอมีข่าวว่าจะดีลก็ลงเลยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วถ้าสมมติอ่ะตัดดีลนี้ออกไปก่อน โอเค มันเป็น event play เนี่ยนะครับ แต่เอาธุรกิจปกติของเขาตอนนี้ธุรกิจเขาดีมากน้อยแค่ไหน
ไตรมาสล่าสุดนะครับก็รายได้เนี่ยโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ก็ปกติเขานะครับแต่ว่าที่ผิดคาดเอ่อคือเรื่อง
ครับ
margin นะครับคือเรื่อง margin margin เนี่ยถ้าไปดูเทรนด์เนี่ยเอ่อที่ผ่านมาทุกไตรมาสเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มตลอด
ครับ
นะครับแต่ว่ามาติดตรงไตรมาสล่าสุดเนี่ยที่มี one time expense นะเรื่องภาษีในบราซิลที่เปลี่ยนแปลงนะครับคือทำให้ตัว Netflix เนี่ยจะต้องมีการบันทึกย้อนหลังอะไรเงี้ยนะครับก็เลยมีการตัด จำหน่ายจัดตัวค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้
อืม
margin เนี่ยหดลงมาชั่วคราว
ครับ
แต่ว่าถ้ายกเว้นเรื่องของ one time expense นี้ไป margin จะอยู่ประมาณ สามสิบสาม
อืม
นะครับก็คือก็คือยังสะท้อนว่าเอ้ยไอตัว Netflix เนี่ยก็ยังโต ได้โดยกำไรยังขยายตัวแรงกว่ารายได้อยู่นะครับพื้นฐานยังดีอยู่
อืม ครับ จำนวนสมาชิกนี่ยังเพิ่มอยู่ไหมครับ หรือว่าตอนนี้ต้องต้องไปเร่งทางฝั่งการเพิ่มราคาแทนละ
อ่าปัจจุบันเนี่ยใช่ครับตอนนี้อ่าสมาชิกเนี่ยเพิ่มแต่เพิ่มน้อยลงแล้วนะอัตราเร่งเนี่ยช้าลงนะครับ
อืม ครับ
อนาคตคงเหลือแค่หลักเดียวนะครับอย่างอย่างตัวปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสี่ปีนี้ก็คงเหลือประมาณสักห้า หก เจ็ดละนะครับเพราะว่าอ่าปีก่อนหรือสองปีก่อนเนี่ยสมาชิกมันเร่งตัวกลับมาได้เพราะว่ามีการทำ
ครับ
password sharing crackdown
อืม
นะครับก็คือห้ามแชร์รหัสผ่านข้ามบ้านทำให้คนไปสมัครเพิ่ม
ครับ
นะครับอันหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เทรนด์ก็จะเป็นการขึ้นราคาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ซึ่งผมที่เคยอ่านๆมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆราคามันยังเพิ่มขึ้นได้อีกอีกเยอะเลย ถ้าไปเปรียบเทียบกับเคเบิลทีวีที่คนอเมริกันเขาจ่ายกันเนี่ย Netflix รายเดือนก็ยังถูกกว่าเยอะเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับบางคนบอก Netflix แค่ค่ากาแฟต่อเดือนเท่านั้นเอง
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นราคาได้อีกอาจจะหลายเท่าเลยด้วยซ้ำแบบนั้น
<chuckles> เออประมาณนั้นเลย ใช่ครับแต่ Netflix เขาก็หวั่นๆแหละครับเขาก็กลัวๆว่าเฮ้ยถ้าขึ้นราคาเยอะเกินไปคนจะแล้วแล้วโดยที่คอนเทนต์ยังแบบเหมือนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาอาจจะเฮ้ยรู้สึกไม่มีอะไร
อืม อืมๆๆ คู่แข่งก็หลายเจ้า
ใช่เขาก็เลยพยายามจะเริ่มโตผ่านเอ่อ inorganic growth อย่างการไป เอ็ม แอนด์ เอ อะไรเงี้ยมากขึ้น
ครับ ครับอ่าโอเค แล้วสำหรับคนที่สนใจลงทุนในบ้านเราเองมี DR ตัวไหนนะครับ
ครับก็ตัวนี้ก็จะมีเอ่อ เอ็น เอฟ แอล เอ็กซ์ แปดสิบ ของกรุงไทยนะครับก็ราคาเนี่ยก็วิ่งคล้ายๆกับตัวแม่เลยนะสีส้มนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ
อืม ครับ
สามจุดสองสี่ บาทนะครับก็มุมมองเหมือนกันนะครับก็สามารถลองไปศึกษากันได้
อืม อืม ใครอยากต่อราคาก็แล้วแต่ หรือว่าใครมองเห็นโอกาสตอนนี้ก็ลองไปศึกษากันเพิ่มเติมสำหรับตัว Netflix นะครับอ่าเขายังถือว่าเป็นหุ้นตัวท็อปของอเมริกาอยู่ไหม หรือว่าหลังๆเสียรังวัดไปพอสมควรแล้ว
อ่าถือว่าเป็นตัวท็อปครับถ้ามองในแง่ของสตรีมมิ่งเนี่ยเชื่อว่า
อืม
Netflix ก็คงเป็น Market Winner แล้วจริงๆนะครับ
ครับ
Disney Plus หรือว่าจะเป็นสตรีมเมอร์อื่นๆเนี่ยก็เอ่อสตรีมมิ่งอื่นๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เทียบเคียงได้ถ้าวัดกันในแง่ของคอนเทนต์
อืม ครับ
นะครับ
คือชนะแล้วพูดง่ายๆอ่าเพียงแต่ว่าคนอื่นเขาก็มี way ของเขา เขาก็อาจจะมีหนังมีคอนเทนต์อะไรก็แบ่งส่วนแบ่งการตลาดไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่สมาชิกคนก็แทบทุกคนก็จะสมัคร Netflix ก่อนแบบนั้น
ใช่ครับมีมีรายงานบางอันนะบอกว่าเอ้ยถึงถึงจะดึง เอช บี โอ Max มาเนี่ยเชื่อว่าคนที่สมัคร เอช บี โอ เนี่ยก็สมัคร Netflix ด้วยเหมือนกันนะคือไม่ได้สมัครแค่
อาใช่
เอช บี โอ อย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ย
อามันก็เป็นความลำบากของพวกเราแทนไงต้องสมัครแทบทุกเจ้าเลยเนี่ยอยากดูบางเจ้าอยากดูแค่เรื่องเดียวเนี่ยก็ยังต้องสมัครด้วย
เออ ใช่ ใช่ครับ Bloomberg ก็เลยมองว่าเอ้ยถ้า
เออ
Netflix เข้ามาเนี่ยเออ Netflix เอ่อได้ เอช บี โอ เข้ามาเนี่ยอาจจะปิด เอช บี โอ ทิ้งไปเลยเพื่อกันความซ้ำซ้อนของต้นทุนเนี่ยครับแล้วก็ดึงคอนเทนต์มาอย่างเดียวมาอยู่ใน
อ๋อ
Netflix อะไรเงี้ยก็อาจจะทำได้เหมือนกัน
อา อาๆโอเคอะก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
เทรนด์นะครับที่เป็นเทรนด์ของโลกก็แล้วกันเดี๋ยวนี้คนก็ดูสตรีมมิงกันเป็นหลักนะครับแล้วเจ้าใหญ่อย่าง Netflix ตอนนี้เขาก็มีการขยับตัวด้วยการเข้าไปซื้อสตูดิโอผลิตหนังก็คือตัว Warner Brothers นะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อกับดีลนี้นะครับวันนี้มาอัปเดตกันกับทางคุณพศุตม์นะครับขอบพระคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ